สบายดีพี่น้องสวัสดีจ้าฮัลโหลตายกาฮคาวยีเน่今日ิ出嚟得闲อก得闲先出嚟า今日ะ Today who's birthday วันนี้เป็นวันเกิดใครล่ะคะสุขสันต์วันเกิดนะคะสุขสันต์วันเกิดจ้ากัมหยัดปิ้งก,สงนะกัสร้างหยัดนาจุกเลยสร้างหยัดไฟายหล่อละฮะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Sáng nhật phai la happy birthday, xin chào mừng ta. Today my name is Pui, her name is Tola. My princess buy for me yeah. sometime s I feel lonely I want to play with them เ e ๋ถ้าหากผม o กเบื่อละผก็จะเล่นกับพวกมันนะเพราะว่าเจ้าหญิงของผมซื้อมาให้ผมนะนีอง This วัน i กิดของอ s s อ no places เอ้ผมไม่คุ้นกับพูดภาษอังกฤษเลอทุกคนโอ้ขจงขวัญโอ้ของขนนะี่ไหอหมัดแล้วอันนี้ก็จะเป็นตุ๊ก,กตาอันนี้ก็จะเป็นอาวันเกิดนะคะวันเกิดนะคะแล้วก็ลูกสาวซื้อให้จ้าเขาบอกว่าเหมาะสมสําหรับแม่เขาบอกเขาบอกว่าบางทีแม่อยู่คนเดียวแม่จะเหงาก็จะให้เล่นกับตุ๊ก,กตานี้จ้าก็ถามอยู่เหมือนกันนะทําไมไม่ซื้อเพชรไม่ซื้อทองให้แม่ 嗰婆婆都覺大，你莫送心立咩了，嗱我我個女咧就話，我問過佢點解你唔買啊耳環啊買啊頸鏈俾買買嗰啲手鏈俾我咧，佢又話買個公仔俾我咧最適合我喎，咁講喎，你想唔想要好似我咁啊？我問下你。 得閒又同佢玩喎、哦，而家大佢又出嚟驚嘅喺度啊！佢叫咗多啦，佢叫咗多啦。我今日叫咗貝兒啊，今日啊，今日啊出嚟啊，唉、哎，搞下氣氛啦、啊。今日我得閒啊嘛，係嘛？我得閒咯。嗯、唉，今日嚟食公仔面同埋蛋糕，呢、這個係蛋糕嚟嘅，呢、這個公仔面。

ซเสียงองโปก็่างนเดยหัวเลาะก็น <hilarious> ่ากลัวเหลือเกินนะหัวเลาะนะหัวเลาะอย่างนี้และจ้ะปกติเราเป็นคนหัวเลาะแบบนี้แหละ มใสแกงกะเอาเลยงเ,เลยถงเลยหวานก็จาใส่แกงกะไม่ต้องกลัวนะคะเข้ามาทักทายเข้ามาเล่นด้วยเฉยๆจ้าวันนี้ก็จะออกแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นหรือเกาหลีเนี่ยวันนี้ย กันแบบฟาก็ที่หอนเกาะโจงอ่ะกันแับฟ้าก็ที่หยับปุ้นโจงอ่ะหอนเกาอโจงอ่ะกันยังอ่ะ 有冇人咧？好似我咁樣啊，你啲仔女咧，你生日咧，可以收到禮物係公仔啊，送公仔俾你啊。啊，有冇啊？<laughs> 有冇有冇人咧？父母嗰啲啊，收到呢啲好似我咁樣嘅禮物啊？嗯，我問下你，係我先至有噶咋，係啊，佢有名嘅叫多娜。 the name the name is U.S. dollar <laughs> ถ้าใครกลัวก็ไม่ต้องดูนะคะบอกว่าก่อนนะคะ 如果邊個驚就冇睇啦嚇！如果如果睇咗個覺得你又好驚嘅話，你冇睇啊哦！你又細膽啊，你又怕呢啲嘢咧，就冇睇啦。食公仔麪啊！ นี่พอยาวตางโก้ยัดจันอยู่เสร็จใหมค่คือกำโอวยล่ะนี่ไปเหลืองอยากเรายอยู่เสร็จใหม่คือได้ิดอ่ะดำเย้สิน้นชื่นใจกินอาหารเบาๆก่อนนะครับว,วันนี้ก็จะกินอาหารพว,วก อาหารไม่หนักอาหารเบาๆก็ไม่กินเผ็ดกินเปรี้ยวนะคะวันนี้เพราะว่าเพราะว่าจะต้องนั่งรถนั่งเรือจ้า 有啲人就覺得我好後生噶，有啲人話我好後生啊，好似廿幾歲，好似廿四歲咁樣啊，<laughs> 聽到梗係開心噶啦，話我廿四歲，你都係廿廿幾歲嘅啫咁咯喎，咁梗係好啦，係咪啊？做咩唔好啊？有人話你廿幾歲，你你冚老啊嘛，係咪先？你冚老梗係開心噶啦～ 嗱，我六十歲咧，我一樣咁後生啊！我話俾聽啊，我唔會老噶，係啊！我六十歲，我諗住咧，如果我六十歲嘅話咧，我要誒、呃，我要搞到我自己好似誒三十歲左右啦，係嘛、啊？嗱，等睇，等睇住嚟啊！ some people s a i I'm look like a t w e n y e a r s old m m ม I'm very happy to hear that จะมีความสุขนะครับใครว่าอายุเท่าอายุประมาณสักยี่สิบสี่ก็ฟังแล้วจะเอามีความสุขมากเลยจ้ะเป็นอะไรที่แบบว่าไม่แก่ง่ายทําไมถึงไม่แก่ง่ายเนี่เพเป็นเพราะว่ากินซุปยาจีนจ้ะ 佢唔啊，話見縮廿字，啊點解我冇咁老咧？睇落去，我係唔老噶啦，五我五廿幾歲啫。但係我睇落去咧，好似廿幾歲咁樣噶、啊、嚇。因為點解咧？我又啊中意啊食啲誒食好嘢啦，係咪先？中意啊啊飲嗰啲誒有維他命 C 啦，我中意維他命 C 噶，飲多啲維他命 C 嘅嘢，嗰啲飲品啊，維維他命 C 啊，檸檬水啊，乜乜物物啦～ 食多啲生果，有啲維他命 C 啊，多啲咁樣啊，冚老啊嘅人啊，我中意食呢啲噶，好少食肉噶，啲人咧食啲肉多咧就會老老得快噶啊！你少食肉啊，食多啲菜啊咁樣啦，飲啊飲多啲誒果汁有啊維他命 C，你你少啲誒飲啲甜嘢咁樣咧就冚老啊嘅人。 同埋咧，我好中意煲湯啊！嗯，我飲湯噶，飲啊有啲誒，阿、啊、花膠啊咁樣咯，飲嗰啲誒好滋潤嘅嘢啊，我中意煲一啲滋潤嘅嘢啊，嗰啲誒咩啊？啊，一叫乜嘢咧？啊，唔記得咗啦。總之啊，滋潤嘅嘢啦，好啊，食落去會對身體好噶啦，係嘛？ 我中意飲呢啲啊湯啊，令到我冇咁老啊嘛，冇咁快老啊！個人每個人都會老噶啦，但係你冇咁快老啊，係嘛？嗱，我諗住誒，我六十歲咧，我就會誒、呃、令到我咧誒睇去好似卅歲咁樣噶、啊哦。我我諗住咁樣噶。 嗯，煎完啦，食啲面食晒啊，啲面放喺度先，跟住就食蛋糕啦，咁又食蛋糕先，好啦，就同你玩一阵啦，小宝宝食蛋糕，凡仔妈妈妈妈送到。 得閒就同佢玩喎，咁啊喂佢食蛋糕啊！<laughs> 你識唔識同公仔玩啊？冇嗰啲人啊，好似我咁樣啊，同公仔玩㗎啊！我個人咧唔識大個㗎，嗯，我唔識大個㗎。 ก็บางทีก็ไม่รู้จักโตเหมือนกันนะคะเป็นคนที่ไม่รู้จักโตจ้ะ <laughs> ยังเล่นกับตุ๊กตาอยู่เลย <laughs> จงไม่ยังไม่ยังใหญ่อะยังไม่ยังไม่ย้งใหญ่อะ我งใจหวาน同่ะอืม 啲老人家都好適合同公仔玩噶，嚇、啊，有公仔嚟陪下啊嘛，係啊，啲外國佬好興噶，中意誒買嗰啲公仔咧誒，要嚟氹老人家咁樣噶，好似養好似 B B 仔咁樣噶，外國好興噶，真係㗎，那個老人家對住嗰啲公仔咧，好開心㗎。 ยอ着个公仔我都า心ก间ต่อะถุงเวาหวานก็ว่างๆก็ไม่มีอะไรทําก็เล่นกับเล่นกับตุ๊กตาแล้วก็ก็ซื้อให้ก็เล่นแล้วเนาะก็ <laughs> ซื้อให้ก็เล่นนะสิ ม่ได้ง่ได้ง่ายๆนะจะบอกให้นะวันเกิดถึงได้นะเออไม่กำจงไม่กำยงยีเยากะลาที่กงใจให้สร้างอยากสิน้นจเยาวกาว่าไปได้แทงอ่ะพยาเป็นเสียมือเยาวกาให้งอ,อก,กำงับงอสร้างยยยาอยากสิ้นจีเยากงใจก็จะกำยงอ่ะก็ไม่ใช่ว่าได้ง่ายๆนะท่านผู้ชมนะวันเกิดถึงจะได้นะเนี่ยเออ วันเกิดถึงจะได้ตุ๊กตาเนี่ยมาเพชรทองอะไรอ่ะก็ไม่ยอมซื้อให้ก็ซื้อตุ๊กตาให้เขาบอกว่าเหมาะเหมาะกับแม่เนี่ยเขาบอกเหมาะเหมาะแม่เนี่ยเหมาะกับเล่นกับตุ๊กตาเขาว่าอย่างนั้นกระมุไม่รู้จะว่าอย่างไงแล้วนะ่ะ <c oughs> ก็ซื้อให้ก็เอาเอาละหมายเป็นงอกกจะยิวล่ะเอ้

เอาละวันนี้ก็ถึงเวลาจะไปแล้วนะคะก้หัดเก้าจ้องยิวเจากาัสเอาถงตอนลาเจ้าาตายอยากเอาจอยกินแล้วตายก็เอาละเซเซบายบายตอดเซบายบายันฮัลโหลน็อตฮัลโหลฮัลโหลนตเซบายบาย Bye bye everyone. See you later. Bye bye. Joy, eat, Bye bye. Bye, -bye. bye, -bye.